ไหนวะ ใจเย็นๆอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะโอ้ยเยี่ยมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนื่องจากในครั้งที่แล้วผมทนเสียงแหกปากของเด็กไม่ได้ ผมเลยประชดเปิดเซิร์ฟเองแม่งเลย ตอนนี้ก็แค่รอเวลาให้คนเข้ามา ดูเหมือนว่าจะมีคนเข้ามาแล้ว ผมต้องเปิดไมค์เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับผม สวัสดีครับ คุณคุณมีชื่อว่าอะไรอะตอนนี้เรารอคนเข้าห้องให้คนมานะฮะ ผมจะทำการแสดงโชว์ ผมแค่ต้องรอคนเข้ามา ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นคนแรกยินดีด้วยครับ
นู่นคนที่เสกเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
อ๋อโทษที พอดีเน็ตผมกะ
นู่น
อ๋อ คนนี้เหรอ
ใช่
โอเค งั้นก็สวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาตีผม เขาตีผม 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 เอาละคุณ เป็นคนแรกนะ มา นั่งคุยกัน <laughs> นั่งฝั่งนั้นเลยเอา
โอเค มาคุยกันเรื่องเลโก้
อันเลโก้ครับผม คือผมเนี่ย มีความสัมพันธ์กับเลโก้ ผมใช้เวลากับเลโก้ ผมเอารูปเลโก้ไป ก็อย่างว่านะครับผม ผมจะไม่เล่าเจาะลึกมาก
บูยี่บูยำ
คุคุณไม่อยาก spoil มาก แต่ว่าผมทำจริง
ไม่เป็นไรผมก็ทำ
ๆฮะเอาล่ะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมเอาเข้ามาแล้วครับ แปะมือหน่อย โอเคครับ
ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ครับผม
เอาขอโทษครับเมื่อกี้ไม่ตั้งใจแต่เราเจตนา คุณคนเข้ามาน้อยอ่ะผมผมต้องการให้คุณเข้ามาเยอะกว่านี้ ผมจะได้ทำคอนเทนต์ต่อ โอเค มาคุณ คุณชื่ออะไร ผมชื่อแฟง
ผมผมเชนออฟเตอร์เวิร์ครับผม
อ๋อเชนอ๋อพี่เชนตามมา
ชื่อไก่เปื่อย
โอ้ยผิดทางผิดทางผิดทาง
ปกติทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
อ๋อเกลียนคนนี่แหละก่อนหน้านี้เราไปตะลุยเซิร์ฟมา แล้วมีเกมนี้มันมีแต่เด็กอะเด็กมันเถียงกัน เด็กมันด่าเราด้วย
มันก็ไม่แปลกหรอกมันมีแต่เด็กมันก็ต้องด่ากันอยู่แล้ว
เดี๋ยวออก map เข้าใหม่นะ skin มันไม่โหลดแป๊บนึงเอาแล้วเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเกมเอาเฮ้ย
skin ไม่โหลดก็ไม่เป็นไรพี่เล่นได้เหมือนเดิม
เอามามา มาแล้วมาแล้ว คือเมื่อกี้อะคือกำลังจะเข้าเซิร์ฟแม่งเกมแม่งเด้งอ่ะ คือทุเรศมากเลยอะคว้ามาอยู่ เอาสวัสดีครับคุณหน้ามาสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าครับผมอ่ามีมารยาทอ่า แล้วก็คุณแมวเหมียวครับสวัสดีครับ คุณหล่อด้วย
ตัวเป็นหมา
คุณหล่อด้วย
นะ
เฮ้ยเขามีมารยาทอ่ะ
ใช่เขามีมารยาท
โอเค งั้นตามผมมา ผมจะแสดงโชว์ครับคุณก็ต้องมาดูด้วย แล้วนี่ตามทำไมอ่ะ โอ้โห นี่คนดูอะนะโอ้คนดูไปอยู่ตรงนู้น
ให้คนดู
ไปเป็นกรรมการก็ได้
คนดู
สวัสดีครับ ผมมาจอมพลังไป ไปเป็นกรรมการ ไปเป็นกรรมการ แสดงโชว์นะฮะ ทุกท่านปิดไมค์ด้วยนะฮะ มารยาทไทยที่ดี โอเค ไปดูโชว์ตรงนั้นเลยครับผมเอาไปดูโชว์ตรงนั้นเลยครับ
นะครับผม
แล้วแล้วทำไมไม่นั่งดีๆกันเนี่ยฮะ โอเค <coughs> ผมจะทดสอบ <laughs> เป็นอะไร เดี๋ยวผมจะ test ไมค์ก่อนนะ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับอ่ะได้ได้ยินเปิดไมค์มาแป๊บนึงได้ยินเสียงไหมครับอ่าได้ยินนะครับ
ได้ยินค่ะ
อ๋อได้ยินนะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ผมป่วยแป๊บแป๊บแป๊บโอเคครับ วันนี้ผมจะมาโชว์ความสามารถครับผม ผมจะโชว์ความสามารถ รอสักครู่ เอ้ย ไปนั่งอยู่กับที่ อย่าตามอะไรตรงนี้อะไปอยู่ที่เดิมกูไม่ไหวนะ
เหี้ย
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งโอเค
อ่ะ
พร้อมละ
ครับผม
ช้างกูตก
ช้างตกเวที
โอเคครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปประจำตำแหน่งนะฮะ แล้วก็คุณจะให้คะแนนผมนะครับ รอแป๊บนึงสักครู่ สักครู่อย่าเพิ่งให้คะแนน
เดี๋ยว
สักครู่อย่าเพิ่งให้คะแนนใจเย็นๆ เอ่อกรรมการจะให้กี่คะแนนครับผม
ช้างโคตรจังไรบีบไข่ขึ้นตะกอน
ลบสิบ <laughs> โอ้โหสิบโอ้ขอบคุณมากเลยครับ แต่ว่าผมยังมีอีกโชว์หนึ่งนะฮะ โอ้ห้าสิบด้วย โอ้โหกูกูดังแล้วไอ้เหี้ยกูรุ่ง โอ้ สุดยอด ท่านครับ เอ่อ ใครรู้จักเพลงสไตล์เรกเก้บ้างครับ แบบตึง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 เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเต้นเพลงให้ดูนะฮะ
ผมผมรู้จักแต่เล็กโล
โอเคครับทุกท่าน เอ่อ ดูนะฮะ ผมพร้อมแล้ว ซ้าย ขวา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  อ่าเป็นไงครับ สุดยอดไหมครับ
ว้าวเก่งมาก
สุดยอดมากครับ จะให้ผมร้องต่อก็ได้นะเพราะว่าผมร้องเพลงนี้เป็น ผมแฟนมันธุ์แท้เพลงนี้ฮะถึงแม้ว่ามันจะน่าเกลียดอะไรก็ตามนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีบุคคลที่จะมาแสดงด้วยนะฮะบุคคลคนนี้ผมบอกเลยว่าเขามีมายากลนะฮะคุยคนที่เขาพิมพ์ไหมที่เขาพิมพ์สี่สองสี่สองสี่รัว
อ๋อครับทำไมเขาจะชมมายากล
ๆได้เลยครับ ใช่ครับเขาสามารถโชว์มายากลได้ฮะงั้นเรารอให้เขาขึ้นเวทีมาก่อนไหมฮะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้ตานี้ อ่าอ่ารอแป๊บนึงรอแป๊บตานี้ผมจะเป็นกรรมการให้ โอเค ตรงกลางเลยครับ
โอ้ยเหี้ยแม่งลอยได้เหี้ยลอยได้น่ากลัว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 
เอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่ง ไออย่าเพิ่ง spoil ขึ้นไปดิ อยากรู้อยากเห็น กรรมการนี่อีก
อันนึงเดี๋ยว
กรรมการอีกคนมาด้วย
เดี๋ยวระวังอย่างดีแบบเซิร์ฟกระตุกนะฮะ ถ้าเซิร์ฟกระตุกขึ้นมาไม่รับประกันนะว่าจะปลอดภัย
โอเค โอเค ถ้าเขาขึ้นบนเวที
ไม่พี่ไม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 ่คนที่จะไม่ปลอดภัยที่สุดก็คือผมเพราะผมเป็นหัวห้อง
อ่า ถ้าโชว์เริ่มขึ้นทุกท่านปิดไมค์นะครับ เราต้องการความสงบนะครับ อยู่ในความสงบครับผม
ได้
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะตอนนี้ผมกำลังพาเขาขึ้นเวทีนะเดี๋ยวผมจะพาเขาโจศักยภาพที่
ไม่เกิดอะไรขึ้น
Skibidi Toilet ที่สุดนะฮะโอเคจังหวะนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะมาได้เลยฮะ
ไหนวะ ใจเย็นๆอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะโอ้ยเยี่ยมมาแล้ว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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โห
มาแล้ว
ไอ้เหี้ย
มาแล้ว
โอ้โห
มายากล
ไอ้สัส
มายากล
โอ้โหไอ้สัสโอ้
มาแล้ว
ไม่ปลอดภัยหนีก่อน
โอ้ โหโอ้โห
โอเคโอเคครับ
แม่งแหลกครับ
X หกลงไอ้เหี้ย X หกลง
ไม่รู้โอ้โหไอสัตว์เขาเขาไปให้คะแนนก่อนแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปให้คะแนน
โอ้ นี่คือขั้นคะแนนก่อน
ไปค่ะแล้วพี่
บอกคอยพอก่อน
พอเถอะ
บอกคอยพอก่อนกูเดินไม่ได้เฮียกูกูบินได้ มึงพอก่อน
นักมายากลโอ้ยเหี้ย
ไม่อะกู
ขอร้องพอเถอะ
ไอ้เหี้ย
พี่พอแล้ว
ไอ้เหี้ย
พอแล้วพี่สงสารหัวห้องหน่อยพี่
พอแล้ว ไอ้เหี้ย
รีห้องไหมฮะ
ไอ้สัตว์
โอ้โห
รี รีห้องไหมฮะ
ควรจะรีโอ้เอาเอากูลอยได้เอา
ออกก่อนครับออกก่อนครับ
เอากูลอย
รีรีเซิร์ฟก่อนรีเซิร์ฟก่อนรีเซิร์ฟก่อนจะดีกว่านะครับ
ข้างนอก
โอ้โห
หนีออกมาหนีออกมาข้างนอกข้างนอกแล้วเข้า
เชี่ย
อพยพ
กูจะรายงาน MiniWorld creator
มินิวอลคีต้ามันไม่ทำอะไรมันเลยอะมันไปมันมันไปไหนกันมันก็ไม่รู้อ่ะ
ขอเถอะ พอเถอะ
ออกออกเซิร์ฟออกเซิร์ฟเข้าใหม่เลยเลยเลย
เอาออกออกออกเซิร์ฟเข้ามาก่อนครับ
โอ้โห มันเฮียอะไรวะเนี่ย กูกูได้คอนเทนต์เฉย
เมื่อกี้ผมอยากจะบอกว่าอภิมหาระดับตำบลเลยนะ
ไม่ภัยพิบัติระระดับหมอลำมากกว่า